สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นาอยู่ที่สนามบินตูลูสบลันยักนะคะวันนี้เรากำลังจะเดินทางไป อัมสเตอร์ดัมนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ บรรยากาศในสนามบินแล้วก็ flight บินเนี่ย เราบินเป็นของ Lufthansa นะคะ ค่ะ flight บินจาก ตูลูสเนี่ยค่ะไปมิวนิกใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วก็ 40 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะ โดย ระยะเวลาการเปลี่ยนเครื่องนี้ค่อนข้างจะสั้นแค่ 40 นาที ซึ่งนาคิดว่าอาจจะทันนะคะ แล้วก็จากมิวนิกบินตรงเข้าเนเธอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวนาจะพาเพื่อนๆไปชมนะคะ บรรยากาศบนเครื่องบินว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ของสายการบิน Lufthansa นะคะเพิ่งบินครั้งแรกเหมือนกันนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาถึงสนามบินอัมสเตอร์ดัมแล้วนะคะ เดี๋ยว เราจะต่อรถไฟเข้าเมืองนะคะ เพื่อที่จะไปที่พักนะคะ ตอนนี้ก็ สามทุ่ม 40นะคะ จะต้องไปซื้อบัตร สวัสดีเพื่อนๆนะคะชมวิวจากอัมสเตอร์ดัมตอนเช้าตรู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 โมงนะคะ อากาศที่อัมสเตอร์ดัมก็ยังหนาวอยู่นะคะ วันนี้ประมาณ 2 องศานะคะ
Red light, blah blah blah. Okay?
นี่ก็คือหน้าอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูวิวด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า Central Station เราออกจากรถไฟมาก็จะถึงในตัวเมืองใจกลางเมืองเลยนะคะ อากาศดีมากเลยเพื่อนๆ ลมก็ไม่แรงนะ นาเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งตอนเดือนมกราตอนปี 2019 นะคะ แต่ตอนนั้นมันลมแรงมากแล้วก็อากาศหนาวหนาวหนาวมากๆ หนาวกว่าตอนนี้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวเหรอ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Royal Palace แล้วนะคะ อยากให้เพื่อนๆดูข้างหลังนะ อากาศดีมากเลยทุกคนวันนี้แดดออกไม่คิดว่าแดดจะออกเพราะว่าการมาเที่ยวเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลายๆครั้งเนี่ย คิดว่าส่วนใหญ่แล้วที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยฝนจะตกตลอดเกือบทั้งปีนะคะ แล้วก็ลมก็จะแรงแต่วันนี้ลมก็ไม่ค่อยมีแล้วก็มีแดดด้วยดีใจมาก ค่ะตอนนี้นะก็เดินจากอัมสเตอร์ดัมเซ็นทรัลนะคะ มาที่ตลาดดอกไม้นะคะ แล้วก็ ช่วงนี้ก็เงียบๆนะคะ ยังไม่มีคนเลยยังเช้าอยู่นะคะจะพาเพื่อนๆเดินชมตลาดดอกไม้ของเนเธอร์แลนด์นะคะ เป็น จุดที่ต้องเช็คอินว่าเรามาถึงอัมสเตอร์ดัมนะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดนะคะ โอ้ช่วงนี้ก็เป็นแบบดอกไม้ผลิแล้วเนาะก็จะเห็นแบบสีเขียวๆดอกไม้สีสดใสนะคะส่วนใหญ่แล้วจะขายเป็นพวก ดอกทิวลิปนะคะหลายๆเพศหลายๆประเภทนะคะแล้วก็มีไฮเดรนเยีย นะคะน่ารักมากเลย